วันนี้ผมจะพามา ลองขับรถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถกระบะ 2 ตอนนะครับของ NEX กันนะครับ รถยนต์คันนี้ขับเคลื่อนด้วย มอเตอร์ซิงโครนัสชนิดแม่เหล็กถาวรนะครับ แรงม้า 122 แรงม้าหรือ 90 กิโลวัตต์ แรงบิดนะครับ 360 นิวตันเมตรครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดกำหนดไว้ที่ 120 นะฮะ แบตเตอรี่เป็นชนิดลิเธียมไอออนครับ ขนาด 65 กิโลวัตต์อาวครับ สามารถชาร์จได้ทั้ง AC และ DC นะครับสำหรับ Quick Charge นั้น สามารถทำให้แบตเตอรี่จาก 20%ขึ้นมา 80%ได้ภายใน เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงครับ รถคันนี้เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าติดตั้งอยู่ที่ล้อหลังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นภาพกัน ภายใต้กระโปรงหน้าก็จะเป็นอุปกรณ์ควบคุมต่างๆนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้นก็จะอยู่ใต้ท้องรถนะ เป็นแพลตฟอร์ม สำหรับแบตเตอรี่โดยเฉพาะนะครับ อยู่ใต้ท้องรถบริเวณนี้เลยครับ นะลงไปข้างล่างนี่แหละครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเสียงใบพัดนั่นแหละครับ ใบพัดของระบบระบายความร้อนระบบปรับอากาศนั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นั้นไม่มีครับ ภายในห้องเครื่องก็ยังหลวมๆอยู่นะครับ มันมีอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ ติดตั้งอยู่เยอะแยะอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นระบบใบพัดระบายความร้อนนะครับ ก้มลงไปมองใต้ท้องรถกันหน่อยทางด้านหลังนะครับ ก็ตรงซุ้มล้อหลังนี่ก็จะเป็น มอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนล้อทั้งสองล้อด้านหลังนะครับ ก็มีขนาดไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก แต่ว่าให้กำลังสูงทีเดียว
ได้เลยครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มขับรถกันเลยดีกว่าครับ ลองดูว่าเป็นไงบ้าง
ตัวนี้มี
ตอนนี้
regenerative ไหม
มีครับผม
อ๋อก็คือมี
ครับ
regenerative brake ธรรมดา
ใช่ครับ
การปรับเกียร์ก็มีแค่ 3 อันเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
R N D
ครับผม
โอ้ เสียงเตือนนี่คืออะไร
เตือนถอยหลังฮะ
อ๋อโอเค นี่ก็จะเห็นรถตู้อยู่เลยนะเนี่ย
ครับผม
หลายสี ตอนนี้เราอยู่โหมด normal
ครับ
normal แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ
ครับผม ต้องเรียนว่าระยะเบรกอาจจะค่อนข้างลึกอยู่นะตอนนี้นะครับ
ต้อง
ครับเดี๋ยวทาง
ทำความคุ้นเคยอ่ะ
จริงๆแล้วน่าจะมีการปรับตั้งใหม่นะครับ
นะหมายถึงตั้งค่าเบรกตั้งเบรกเนี่ยเหรอหรือว่า
ตั้งใช่ครับ
regenerative
มาตั้งเรื่องของค่าเรื่องของการเบรก
โอ้วันนี้ขนาด normal ก็ยังพอได้แล้วเนี่ย อ่า normal ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ครับ แต่เรียนนิดนึงครับโหมดสปอร์ตเราล็อกไว้ครับก็คือ
เอา <laughs> ยังไม่ให้ใช้ตอนนี้
ใช้ได้ครับแต่ว่าพอมัน
อ่า
ถึงสูงสุดอะที่เรากำหนดไว้มันก็จะ drop ลงครับ
อ๋อ
เพราะมันเป็นรถต้นแบบครับ
แล้วตัวที่ขายจริงจะปลดเต็มที่เลยไหม
ก็น่าจะเต็มที่
อื
ครับผม
มโอเคผมอยากดูช่วงลงช่วงล่างด้วยเป็นยังไงนะเออโอเคครับ
ครับ ครับ ระยะเบรกอาจจะต้องเผื่อนิดนึงครับมันยังไม่แบบจับทีเดียวเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าฮะ
ครับ
อืมพูดถึงก็ response ของคันเร่งก็ถือว่าใช้ได้นะ
ตอบสนองดีใช่ไหมครับ
อืมตอบสนองดีเลยครับ ไปทางไหนดี
เดี๋ยวเราลักไก่ขี่ขึ้นสะพานนิดนึง
เลี้ยวขวาไปพี่ อ๋อนี่ใช้พวงมาลัยอ่ามาแบบยุโรปเลยนะอ๋อนี่
อันนี้ยุโรปครับ ครับ
ไฟเลี้ยวอยู่ทางขวาเอ้ยทางซ้าย
ครับ
ที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางขวา
ครับ
อืม โหตัดไปผมว่าอันตรายป่ะ เดี๋ยวเราวน
เดี๋ยว
วนดีกว่าป่ะ
วนก็ได้ครับ
อ่าวนดีกว่าวนดีกว่า
เพราะเราไม่รีบอยู่แล้วครับ
อืม แอร์นี่เป็นออโต้ใช่ไหม
ออโต้ครับ
อ๋อโอเค อืม แต่ผมว่าอัตราเร่งดีกว่ารถกระบะทั่วไปเพราะว่ารถกระบะทั่วไปมันต้องรอรอบ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมแต่อันนี้มันแบบมันปื๊ดไปเลย
ครับ ไม่คุ้นไม่คุ้น
ไม่คุ้นไม่คุ้น ใครขับเบนซ์มาขับคันนี้น่าจะคุ้นนะ
ครับ สังเกตกระจกมันจะดูหลอกนิดนึงพอดีเรามีบานที่เราขยายให้ดูแนว
อ่า อ๋อโค้งโค้งตรงปลายใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อืม
แต่คุณหลินมีการให้ทีมงานเข้ามาดีไซน์โฉมอีกนิดหน่อยนะครับ
อืมปรับนู่นนิดนี่หน่อย
ก่อนที่จะเปิดตัวจริงนะครับครับผม
อ่าตัวจริงเราจะเปิดมอเตอร์โชว์
น่าจะมีมีนาครับครับผมใช่ที่ไบเทคบางนา
มีนาใช่ไหมอ่า
ปรับภายในอะฮะ
โอเค
ทั้งภายนอกภายในครับ
อื
อ๋อทั้งภายนอกภายในเลย
ครับ
ม
ภายนอกมันจะมีกระจังที่มันดูเหมือนรถไฟฟ้าครับที่ปัจจุบันมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัว
อืม อืม
ระบายความร้อนมากเท่าไหร่อยู่แล้วอะครับครับผม
อ๋อ
เป็นการขับรถกระบะที่รู้สึกเหมือนขับรถเก๋ง
ครับ
ที่สำคัญคือเสียงไม่ดังเราคุยกันสบายเลย
ใช่ครับ
นะมันไม่มีเสียงเครื่องยนต์เข้ามา
มันไม่มีเสียงเครื่องยนต์
เกี่ยวข้องโอ้โหพี่เขาขับน่ากลัวเว้ย เล่นกับรถพ่วง นี่โหมด normal
ฮัลโหลครับ
อืม แม่
โอเคครับ ครับ ครับ
ช่วงล่างถือว่าก็ firm ดีใช้ได้นะเนี่ย
ครับ
ก็สไตล์รถกระบะนะขนของได้ข้างหลังเป็นแหนบใช่ไหม
เป็นแหนบครับผม
อ่าโอเค คือขนของได้เต็มที่
ครับ ถ้ารุ่นสี่ประตูนี้ก็อยู่ประมาณไม่ถึง1 ตันครับประมาณ800 กิโลครับ
อืมขนของได้800 กิโลแต่ถ้าตัวไอ้หนึ่งตอนก็คือได้ตันหนึ่ง
ตันหนึ่งใช่ครับ
อืมออกประมาณเดือนมีนาใช่ไหม
ใช่ครับซึ่งตัวนั้นน่ะเราสามารถเสริมแหนบให้มันบรรทุกได้มากกว่า1 ตันได้ด้วยอะครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเค แล้วตัวนั้นจะเปิดตัวในพร้อมกันในงานมอเตอร์โชว์เลยปะ
ผมคุณหลินพันว่าน่าจะเปิดพร้อมกันนะครับแต่เดี๋ยวต้องดู
อืม
ตัวรถอีกทีหนึงอะครับ
อืม
แต่ราคาตอนเดียวน่าจะถูกกว่าไหม
ถูกกว่าไม่เยอะครับเขาวางไว้ที่ ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะ
มันตึงไปนิดนึงนะเพราะ
ใช่ครับ
นะ
ว่า
ลูกค้าทุกรายที่เข้ามาลองรถอะครับอย่างคันเนี้ยก็บอกว่าถ้าเกิดราคามันอยู่ประมาณที่คุณหลินตั้งไว้เนี่ย
อืม อืม
อาจจะต้อง ลำบากหน่อยอะไรเงี้ย
เออผมว่าลำบากนะ
เทียบกับอย่างยกตัวอย่างเช่นตัว ออโต้สามอะครับของ BYD อะครับซึ่งมันก็ต่างกัน
อืม ล้านหนึ่งกว่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ต้องมองถึงเรื่องของลักษณะการใช้งานนะครับเรื่องของราคา
อืม
ซึ่ง BYD ก็เขาติดลมบนไปแล้ว
ใช่โอ้โหยอดจองถล่มทลาย
ครับ ครับ
เรื่องราคานี่ค่อนข้าง
เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ต อ๋อนี่เป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ เหมือนมันจะกักกักไว้อะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเราวิ่งระยะความเร็วอยู่แล้วอาจจะไม่เห็นชัดอาจจะต้องปรับ
อืม อืมต้องจากศูนย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
จากอัตราเร่งจากหยุดนิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ลองจังหวะออกตัวเนี่ยอาจ
อืมอืม
จะเห็นความต่างเลยครับ เดี๋ยวมันจะมีไฟแดงหน้าเลี้ยวขวานะครับ
อืม
ถนนมันจะโล่งมาก เราก็อาจจะเห็นตรงนั้นได้
อืม อาจจะรู้สึกว่าเออพอแตะคันเร่งช่วงตีนต้นมันก็มาวืบวาบดีนะ
ครับ
แสดงว่าระบบมันก็ต้องปรับจูนอีกพอสมควรเหมือนกันนะ
ครับจริงๆรถไฟฟ้า
เพราะมันเหมือนวืดนะครับมันไม่สุดอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหมมันเหมือนตัดอ่ะตัด
ครับ
ไม่ให้วืดไปจนสุดนู่น
จริงๆน่าจะเป็นเรื่องของการที่เราล็อกตัวโหมดสปอร์ตไว้อะครับ
ล็อก อ๋อล็อกใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามันไปสุดนี่มันน่าจะมันดีนะเนี่ยมัน วืดวาดเอาเรื่องกันนะเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราใช้โหมดสปอร์ตอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองออกตัวในโหมดสปอร์ตดูว่ามันปรูดปราดแค่ไหนนะ อ่า
นิ่งละนิ่งละ
อ่าอ่าอ่า ใช้ได้ แต่ว่าคันนี้เนื่องจากเป็นคันต้นแบบนะครับก็ยังล็อกความเร็วล็อกเรื่องโหมดสปอร์ตไว้อยู่ โอเคเดี๋ยวเรายูเทิร์นดีกว่า
สามารถเลี้ยวซ้ายไปวนได้ครับวนเข้าเส้นเดิมได้
เลี้ยวซ้ายไปโอเค เลี้ยวซ้ายไม่ต้องรอใช่ไหมโอเค
อันนี้เลี้ยวซ้ายได้เลย
ไปเลย
ตัวมีเสียงดัง ครับลอง หาดูว่ามีอะไรไหม